วันนี้ผมก็มีเว็บเติมเกมจะมาแนะนำนะครับ ชื่อว่า Mello Topup นะครับผมสามารถเติมเกม rov Free Fire พับ จี นะครับ ง่ายๆ แค่คุณแอดไลน์ไปได้ที่ Mello Topup อย่าลืมใส่แอดด้านหน้านะครับ เติมถูกเติมไวปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม
โอเคครับ ก็สวัสดีคนดูทุกคนอีกครั้งนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง NJS Gamer อีกแล้วนะครับผมวันนี้อยู่กับผม แน็กแจ็คสตาร์นะครับ ตอนนี้เราก็จะมาทำการเล่นตาไอเทมสองชิ้นนะครับ โอ้โห ได้ของแบบนี้ผมยังไม่มั่นใจว่าจะเล่นอะไรนะ เดี๋ยวขอดูอีกชิ้นนึงก่อนนะครับ แต่ที่ผมทำไฮยาเตะสองดาวไว้ไม่ใช่อะไรนะทุกคน เผื่อเราได้สมุดเขียวเราได้ชนะต่อเนื่องไปเลยนะครับ อันนี้คือทำไว้ก่อนนะ อันนี้คือทำไว้ก่อนเลย โอเค หืมอันนี้เกิดอะไรขึ้น อืม โหได้ตัดเลือดของดีลูกว่าแช่มเลยอันเนี้ย ทุกคน โหทุกคนครับ เดี๋ยวผมจะสอนทริคตาสองสองตาไอเทมสองชิ้นให้นะครับ เวลาเราเล่นเนี่ย และเราได้ได้ตัดเลือดเร็วๆเนี่ย ผมแนะนำนะ ถ้าเราอยากติด top สี่ เอาแบบเอาแค่ top สี่ก่อนนะ เล่น Element Tail Gixie ติด top สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะเดี๋ยวรอดู ถ้าเราเล่น Element Tail Gixie โอกาสติด top สี่มันจะเยอะแบบมากๆนะครับ แบบเยอะแบบมหาศาลเลย จริงๆ เดี๋ยวรอดู เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูครับว่ามันโหดขนาดไหนนะครับทุกคน Element Tail Gixie บอกเลยเอาเรื่องเอาราวจัดจัดอืมโอ้โห งานงานงอก งานงอกเลย หนึ่งนะครับ โอเค โอ้โห แล้วผมแม่งเจอคนบ่อย โอเค คนเล่นสู้สี่บ้าน แบบนี้ หรือผมจะเล่นในนี่ดีวะ โอ้ย หลายจิตหลายใจนะ แต่ส่วนตัวคิดว่าเล่น Element อะโหด โหดจริงๆครับ ผมไม่ได้โม้ด้วย โหด โหดแบบโหดจริงๆ ติด top สี่ง่ายด้วย ช่วงนี้เน้นคอนเทนต์ Element เป็นหลักนะครับ เพราะว่าแม่งเล่นสนุกนะ จริงๆ โอเค ชึบ ชึบ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราดูก่อนว่าเราได้อะไร ถ้าเกิดถ้าเกิดว่าผมได้คือตอนนี้ผมไม่เจอคนลงตัวใช่ป่ะรอบต่อไปผมมีโอกาส สามในสี่เฮ้ยไม่ใช่ดิ หนึ่งนะมีคนเล่นสู้สี่บ้านถูกป่ะผมมีโอกาสประมาณอ่า โอกาสที่จะไม่เจอคนลงตัวประมาณสองสองบ้านโอกาสเจอคนลงตัวสี่บ้านตีเป็นเปอร์เซ็นต์คือ เรามีโอกาส หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ที่จะเจอคนเล่นสู้นะครับเพราะฉะนั้น รอบนี้ผมอาจจะเล่นสู้ไปนะเออ อาจจะอาจจะกัดฟันเล่นสู้ไปนะครับ เดี๋ยวมาดูกันทุกคนว่า ผมจะไหวไหมนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะลองใช้สถิติทางคณิตศาสตร์มาช่วยนะครับว่าควรจะทำยังไงต่อไปนะ โอเค ไม่รู้นะผมถ้าผมได้ช้างผมอาจจะเล่นสุดไปเลยนะครับเกมนี้ เดี๋ยวดูก่อนถ้าไม่ได้ช้างอาจจะขายแต่ถ้าได้ช้างอาจจะไม่ขายแล้ว โหของแบบนี้มัน ของเทลแหละของเทลของยอนอะแบบเนี้ย โอเค อันนี้ผมขายเพราะว่ามันมันไม่ได้ช้างนะครับถ้ามันได้ช้างอะ ผมไม่ขายแน่นอนแต่ที่ขายเพราะว่ามันไม่ได้ช้างถ้าได้ช้างผมเก็บและเล่นสู้ต่อเลยครับ โอเคประมาณนี้ ชิ้นต่อไปผมขอให้มันเป็นชิ้นที่ดีๆกับเรานะเช่นเอ่อดีๆกับเราก็จะเป็นพวกเอ่อ โบเคนอ่ะโอมาใจหรืออะไรบาบาสร้อยม่วงเม็ดอะไรอย่างเงี้ยคือของที่ใช้กับ element อ่ะ อืมแต่ผมว่าโบเคนอ่ะถ้าได้โบเคนเล่นเทลโอเคอยู่ ตาเนี้ย อืม โอ้โห แม่งมากันเต็มแม่งมากันมามากันเป็นขโยงเลยครับตอนนี้ เอามาใจได้ไหมอ่ะโอ้โหบ้านนี้แม่งมีของครบเลย คาสโนวาคาสโนวามีโบก สู้ได้เหรอคาสโนวาตอนนี้ ยิงยิงฟอเรโนไม่ตายเนี่ย เรียบร้อยฟอเรโนแทงทีเดียวรู้เรื่องเลยฟอเรโนสองดาวมันโหดอยู่แล้ว หืมไกอา ทุกคนครับ ของมาแบบนี้ทุกคนรู้ยังว่าต้องเล่นอะไรอ่ะผมคงไม่ผมคงไม่ต้องบอกนะแค่นั้นแหละ เออ ผมคงไม่ต้องพูดอะไรอะไรเยอะนะเกมเนี้ย ผมคงไม่ต้องพูดอะไรมากมายนะครับ สำหรับเกมนี้ ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ สิ่งที่เราต้องทำตอนนี้ก็คือ ยื้อเอาไว้ครับ เข้าใจปะ สิ่งที่เราต้องทำตอนนี้คือยื้อเอาไว้ โอเค ไม่รู้ว่าจะยื้อไหวนะ โหแต่บ้านนี้ผมว่าผม easy ว่ะจริงผมมีกันเวทด้วยผมมีมาหลอดสองดาวเอ้ยผมมีมาหลอดด้วย ผมว่ารอบนี้ผมนะแต่คือผมไม่อยากชนะเลยเชื่อปะเกมเนี้ย ดูดิผมไม่อยากชนะเลยแล้วผมต้องไปชนะรอบเนี้ย โคตรแย่เลยครับ สวยแล้ว แต่ผมได้ยอนนะดิ ตัวพลิกเกมที่โหดที่สุด จริงๆนะเนี่ยมันเป็นตัวพลิกเกมที่โหดที่สุดเลยนะเว้ย หรือเราจะเล่นหก carry ดิ หก carry เล่นได้นะบอกไว้ก่อน เผื่อเผื่อแบบว่ามีคนอยากจะเล่นผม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 จัดให้ได้นะรอบเนี้ยหก carry อ่ะ เอาปะล่ะ หก carry ก็เล่นได้นะเอาไหมเกมเนี้ยอยากลองอยู่เหมือนกันแหละ สี่บีก็โหดว่ะ แม่งในเมื่อมันชนะมาแล้วผมก็ เนาะผมก็แบบว่าไม่ค่อยอยากจะ ผมไม่ค่อยอยากจะอะไรมากมายครับ แต่ถามว่าหก carry โหดไหมผมว่าแม่งก็ได้อยู่อ่ะ อันเนี้ย ดูดิ ดูดิ ดูดิยอนอ่ะเก่งไหมทุกคน ยอนแม่งเก่งตั้งแต่เกิดอยู่แล้วนะเอาจริงยอนเนี่ยแม่งของจริงและดูของเราแม่งเป็นของยอนขนาดนี้ จะหนีไปไหนครับยอน เออ โอ้โหรอบนี้หรือว่าผมจะต้องเล่น จริงเหรอวะทุกคนจริงเหรอวะ ผมต้องผมต้องเล่นจริงเหรอเกมเนี้ย หรอวะ ใช่เหรอวะทุกคนผมแม่งไม่อยากจะเชื่อเกมเนี้ย ไหวไหมเนี่ย กำลังคิดอยู่ว่าถ้าเล่นสี่ carry มันจะเก่งกว่าไหมวะ เกมเนี้ย เรียบร้อยดิ รอซอสอะไรอะแตกดิ ไม่ไหวแล้วครับทุกคนบ้านนี้นอร์แมนแข็งกว่าบ้านนั้นอีก มีคนเล่น carry แล้วหนึ่งบ้าน เอาไงดีอะสี่ carry ก็ไม่แย่นะรอบเนี้ยถ้าจะถ้าเราจะเล่นจริงๆอะ อืมเนี่ยตอนนี้ผมสี่ carry แล้วเนี่ย เนี่ยเนี่ยตอนนี้ผมเล่นสี่ carry อยู่นะ ทุกคน เอาไงดีวะถ้าสี่ carry ตอนนี้ผมขาดอะไรขาดลูกกับเทลเหรอ หก carry ไหมล่ะตาเนี้ยโอ้โหแต่ broken เยอะป่ะถ้า broken ไม่เยอะสี่หก carry ก็โอเคอยู่สองบ้านเหรอ อืมถ้าสองบ้านผมว่าน่าลองนะเกมเนี้ย เดี๋ยวเล่นๆไปก่อนครับสองกันเวทเจอหก carry หก carry หก carry สามกันเวทก็น่าเล่นนะรอบเนี้ยคอย คอยใส่ฉี คอยใส่ฉีโหดเลยเกมนี้ เอาลุกมาแล้วหนึ่งโลทีหนึ่งได้กิกซี่แต่ไม่ได้เทล อือฮึก็ไม่เป็นไรเกมนี้ เอ่อ ก่อนนะสี่ carry เราเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันที่หลัง ฝ่ายตรงข้ามมีโบเคนค่อนข้างเยอะใช่ไหมเกมนี้ โอเคสิ่งที่ต้องทำคือการโบเคนถูกป่ะ สิ่งที่ต้องทำคือการโบเคน เคนค่อนข้างเยอะมีช้างวางกลาง อือหือ โอเค โอ้โหสู้ไม่ได้เลยนี่หว่า ไม่ไหวเลยสู้ใครไม่ได้เลยครับ นี่ผมแพ้ต่อเนื่องสองครั้งแล้วนะเกมเนี้ย โอเคไม่เป็นไรครับ แพ้ต่อเนื่องสองครั้งโดยการเล่น สี่ บี ใช่ไหมซัฟฟ้าโอเค ผมว่าของอ่ะมันเองเอียงไปทางฉีนะเว้ยจริงๆนะผมว่ามันเองไปทางฉีบีดปะทุกคนคิดเหมือนผมไหม ฉีบีดปะเก้าตัว ได้หมึก ได้หมึกโอเคอยู่หมึกมันก็ช่วยเราได้หน่อยนึงก็เอาอันนี้ออก ก็เป็นซับฟ้าเป็นทอย เป็นทอยตายเกิดให้หมึกแล้วกันเกมนี้ ไงต่อรอบนี้ เดี๋ยวผมจะโลไปเรื่อยๆครับจะดูว่าฝ่ายตรงข้ามเล่นอะไรกันเยอะแล้วเราก็ค่อยแก้ให้หลัง ผมว่าเล่นไม่ไม่เล่นเล่นถามว่ายากไหมก็มันก็คงไม่ยากอะไรขนาดนั้นหรอก โหแต่รอบนี้เจ็บว่ะทุกคน โหเจ็บจริงเจ็บจริงรอบนี้เจ็บจริง โหรอบนี้เจ็บเลยว่ะ ผมว่าหมดเวลาแล้วว่ะทุกคนเอาจริงนะผมว่า ผมว่าเราเราคงไม่มีเวลามาเล่นตลกแถวนี้แล้วล่ะเข้าใจปะ คือเวลาการเล่นตลกของผมมันหมดลงแล้วอะที่ผมจะบอกอะ มันหมดแล้วครับเวลาการเล่นตลกไม่มีแล้วมันมีแต่การแบบเล่นของจริงแล้วอะ รอบเนี้ยผมเล่นตลกไม่ได้แล้วอะ คือชั่วโมงการเล่นตลกของผมมันมันหมดลงแล้วอะครับอธิบายไม่ถูกอะ แต่ก็ ให้เกมนี้มันอธิบายแทนแล้วกันนะอืม ผมอธิบายไม่ถูกครับ เนี่ยแต่ผมผมว่าผมบอกเลยว่าอธิบายไม่ถูกจริง แต่ผมให้เกมนี้อธิบายแทนแล้วกัน แม่ง กูเหลือจะเชื่อเลยไม่ไหวสักบ้านเลยตอนนี้ ฉีตันโหไม่ไหว ไม่ดีเลย รอบนี้ โหสู้ใครไม่ได้เลยเนี่ยแตกนะเนี่ย สามเดมอนไม่ดีแล้ว แบบนี้ แตกได้เลยนะเกมเนี้ย โอ้โหเหลือสิบแปด ขนาดโลตัวยับยับนะเนี่ย เหลือสิบแปดเลยเหรอเกมนี้หกบีท หกบีท ได้หกบีทอะตอนเนี้ย ต้องใช้เทรนป่าวะ ผมไม่รู้เลยว่าต้องเล่นยังไงรอบเนี้ย แล้วผมหกบีทแล้วด้วยอะหกบีทแบบมึนๆเลยอะรอบเนี้ย อืม อืม แล้วตัวไม่สองดาวอีก แม่งเป็นอะไรที่แย่ที่สุดเลยตอนเนี้ย แพ้นะรอบนี้แพ้อีก โอ้โหหนัก ทุกคนผมผมว่าผมหนักแล้วล่ะเหลือแค่สิบเองอะตอนเนี้ย โอ้โหหนักมาก โล โหหนัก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 อันนี้หนักทุกคนอันนี้หนักมากจริงๆ เหี้ยเกมนี้แม่งโคตรหนักไอ้สัสคือแบบโอ้โหไม่รู้เลยจะเล่นยังไงอะรอบนี้จริงๆครับทุกคน เหลือเลือดแค่สิบอะตอนเนี้ยผมเหลือเลือดแค่สิบ ฝ่ายตรงข้ามมียอนสองบ้านมี element บ้านหนึ่ง โอ้ระหว่างระหว่างเทนกับม้าผมต้องเลือกเลยอะว่าตัวไหนตอนเนี้ย โอ้แต่เลือกม้าดีกว่าวะ ม้าเก่งกว่า ม้าเก่งกว่า โอ้เกมนี้แม่ง พลิกเกมยากมากเลยจริงๆพลิกเกมโคตรยากเลยเกมเนี้ย บัตรอัพดาวชิ้นเดียวอะถึงจะพลิกได้ แต่มองมองแล้วแม่งบัตรอัพดาวก็ยังแย่เลยเกมเนี้ย ยอดเหลือกี่ตัวเหลือสิบตัว ยอดเหลือสิบตัว เกมนี้เรากลับมา top สี่ได้ก็เก่งแล้วปะวะโอ้โห ไกอาอีกอันหนึ่งอีก สุดจัดเลยเกมนี้ เอาละระหว่างระหว่าง ระหว่างม้ากับ ระหว่างม้ากับเทนแม่งวัดกันตรงนี้แหละเกมเนี้ย จริงแม่งวัดกันตรงนี้เลย ว่าเราจะเล่นอะไรเนี่ยตอนเนี้ย ถ้าเราเล่นเทน เทนมันมี damage อยู่แล้วเข้าใจปะ ถ้าเราเล่นม้าผมว่าม้า damage ไม่พอ ถ้าสถานการณ์ตอนนี้นะตอนนี้เลยนะครับ ผมว่าแบบเนี้ย ที่ผมกำลังจะทำตอนเนี้ย แม่งคือดีที่สุด ผมว่าแบบนี้ดีกว่า damage เรา มันอาจจะไม่เยอะ แต่คือถ้ามีเทนสาดสักทีหนึ่งอะ ผมว่ามันก็ไม่แย่ <laughs> จริงด้วย มีเทนศาสตร์ยังไงมันก็ไม่แย่จริงทุกคน ตาเนี้ย หาเทนสองดาวให้เจอ เกมนี้เรากลับมาได้ครับ ม้าถ้าไม่สองดาวไม่มีสมุดเขียว ผมว่าไม่ควรเล่น ตาเนี้ย คือตอนนี้ผมขึ้นเวลไม่ได้แล้ว ผมต้อง คือผมต้องหยุดตรงนี้เลยอ่ะ ผมต้องแบบใส่สุดตรงนี้แล้วครับ มีหิน demon มีโบเคน มีไกอาตายเกิด แป๊บนึงนะ ไอ้เหี้ยจุดที่ดีที่สุดคือโบเคนเหรอวะ แป๊บนึงนะ ถ้าโบเคนดึงตรงนี้ดีไหม เทลมา stun เรา ก็ไม่ดีอยู่ดีถูกปะเทลมา stun ก็ไม่เก่งอยู่ดี แป๊บนึงนะ หยิบโบเคนมาก็ไม่เก่งไอ้เหี้ย แล้วกูจะเล่นอะไรวะ เกมเนี้ย มันจะดึง มันจะดึงยอนนะดิ เกมเนี้ย ผมว่าสิ่งที่ทำได้ตอนนี้คือหยิบโบเคนมาใช่ปะใส่ปลาไหล แล้วทำอย่างนี้ ผมว่า work ฝ่ายตรงข้ามมันจะดึงเราไม่โดน และเทนจะสายเข้ากลางด้วย เกมเนี้ย โอเค ประมาณนี้แหละ ชิบหายแล้ว แล้วเลือดเหลือแค่สิบ ไอ้เหี้ยเอ้ย แล้วเลือดกูเหลือแค่สิบอีก กูอย่างชอบเลยตอนนี้ เออ เออ แล้วไหวด้วยไง ทุกคนเข้าใจลมปะแล้วไหวด้วยไง เออ โล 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 อื้อหือ กู กูจะเอาเทนไปฟาดหน้าให้ด้วยเกมเนี้ย จริงๆ ทุกคนว่าระหว่างเทนไปฟาด ไม่ work ว่ะ ผมว่าเทนไปฟาดไม่ work เพราะว่าถ้าเทนโบกไปแล้วโดน stun อ่ะ มันจะไม่เก่ง เชื่อแต่ในทางที่ดีผมว่ามันไปก็เก่งนะเนี่ย เกมเนี้ย เชื่อผมว่ามันไปเก่งว่ะทุกคน เอาจริงๆป่ะ ผมว่าเทนโบกไปก็ ก็ไม่กากนะ เกมเนี้ย สัตว์ม้าผมต้องขายแล้ว ผมเชื่อมั่นในเทนแล้วว่ะ รอบเนี้ยจริงๆ ไม่รู้นะ ส่วนตัวผมว่าผมเชื่อมั่นในเทนไปแล้วอะ เกมเนี้ย ผมเชื่อมั่นในเทนไปแล้วครับ ไม่มีอะไรที่ผมจะเสียใจอีกแล้ว ตาเนี้ย เนี่ยไม่มีอะไรที่ผมจะต้องเสียใจอีกแล้วครับ ตานี้ผมแม่งเชื่อมั่นในเทนไปแล้ว ในเมื่อเราเชื่อมั่นกับอะไรแล้วอะทุกคน มันก็ควรที่จะสุดปะวะ จริงปะโอ้ยเฮียตีไม่ตายกูรอบนี้ โอ้โห เกือบแพ้ โอ้โหเฮียกูจะแตกไอ้สัสแม่ง กูเหนื่อย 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 แป๊บนึงนะ มันโบเคนใส่เราแน่ๆแหละ มันมีคนจ้องจะดึงหลังเราแน่ๆแหละ ตาเนี้ย เทนโบเคนผมว่าโหดอยู่ ตอนเนี้ย เทนโบเคนผมว่าโหดอยู่ ดึงเปต้ามาเป่าเข้านี่ ใช่ไหม เทนศาสตร์ โอเคเทนศาสตร์สวยอยู่ โอเคทุกคนสวยจัดปะตาเนี้ย สวยจัดปะ โอ้โหโคตรสวยเลยเกมเนี้ยแม่งใครบอกไม่สวยอ่ะมาเถียงกับผมดิมาเถียงกับผมดิเกมเนี้ยเออ ชิบหายแล้ว อย่าเถียงกับผมเลยขอร้องต่างคนต่างไปเถอะเกมเนี้ยเออต่างคนต่างไปเถอะ <laughs> ทุกคนดูดิไอ้เหี้ยเราหนีตายเกมนี้เราหนีตายยัดเข้ คือเราหนีตายจัดเลยเว้ยจริงๆอื้อหือได้หมึก โอเคล็อกหมึกไว้ก่อนครับ ทุกคนว่าเราจะหนีตายสำเร็จปะวะเกมเนี้ย อืม โอเคอันนี้ล็อกไว้ก่อนครับ ล็อกไว้ก่อนล็อกไว้ก่อน เราซื้อ โอเคโอ้โหไกอาเคียว โอ้โหจังหวะนี้ ฉี่ต้องสองแล้วไหมหรือยังไง โหบาดัมสองไม่อยากซื้อเลยอะ ซื้อมาเดี๋ยวเป็นเรื่องอีก ฉี่ไม่สองถ้าฉี่สองผมบอกได้คำเดียวนะ เละผมบอกได้คำเดียวเละเลยเกมเนี้ย แป๊บนึงนะผมดูก่อนว่าฝ่ายตรงข้ามเล่นกันยังไงนะไอ้บ้านเปต้าผมดึงมาแล้วดึงเสียทรงเลยด้วย อ่ามีสองโบเคน แน่แน่แน่ชอบว่ะ ชอบว่ะบ้านที่มีสองโบกผมชอบว่ะจริง เรียบร้อยจบแล้วเกมนี้เทนได้ศาสตร์ปั๊ม นี่ผมบอกเลย ฉีผมก็ฉีผมก็เอาเรื่องอยู่จริง นี่นี่มาดิ ไหวปะล่ะไหวก็ฉีผมปะล่ะไม่ไหวหรอกแตกไปอีกหนึ่ง สวยงามโอ้โหทุกคนดูดิที่เกมแบบจัดๆอะเกมเนี้ย ตายเกิดมานี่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 มานะ ออฟมาใจออฟมาใจ โหฉีเปิดสตันผมบอกได้คำเดียวนะ แม่งโคตรน่ารำคาญเลยจริงๆ โหผมโลไม่เจอฉีว่ะแป๊บนึงนะ สองโบเคน อันนี้โบเคนเดียว อ๋อสองโบเคนหมดเลยนี่ว่ะ จริงๆการสองโบก็ work นะจริงๆแล้วการสองโบเคนไว้ก่อนก็ดีครับ เราการส่งโบเคนไว้ก่อนก็ก็ไม่ได้แย่นะเกมนี้ โอเคสวยครับเทนศาสตร์ไม่หยุดเลยทีนี้ เทนศาสตร์ไม่หยุดเลยทีนี้เทน อะไรวะนะเทนผมแม่งโคตรมึนเลยทุกคน มันวิ่งไปเรื่อยอะเทนอะ จี จี ไหมแตกไปอีกหนึ่งสวย เป็นไง เป็นไงครับใครจะเก็บเราก็ยากหน่อยปะ ตาเนี้ย ใครใครจะเก็บเราก็ยากหน่อยอะสองสองโบเคนก็ก็เอาผมยากอยู่นะเกมเนี้ย บอกไว้เลย สองโบเคนโอ้โหนี่ก็ดึงดึงหลังสองเหรอ ซ้ายขวาอย่างละตัวเช็ดแค่เอาเรื่องจัดเกมนี้ โอ้โหตอนนี้ไม่เอาเรื่องจริงทุกคน แม่งดึงซ้ายขวาอย่างละตัวว่ะ คาสโนวาแม่งก็แข็ง น่าจะน่าจะ work นะตาเนี้ย ศาสตร์ฝั่งนี้ไอตัวนี้โบเคน เทนศาสตร์ทีนึง น่าจะได้อยู่ ตานี้โอเคไหวเลยไหวชิวเลยตานี้ โอ้โหเรียบร้อยเลย เรียบร้อยครับโดนอีกหนึ่งเป็นไงอะทุกคน โอ้โหดูด้วยใครคุมเกมเกมเนี้ย เรียบร้อยแตกไปหนึ่ง เฮ้ยเหมือนม้าจะเสมอกันปะวะ โอ้โหไม่เหมือว่ะ เหลือเหลือเหลือหมดเลยว่ะทุกคนเกมนี้ ชึบชึบ ชึบ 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 ย้อนสองตัวเลย เมื่อกี้เจอคาสโนวาไปแล้วใช่ไหม บ้านบ้านหนึ่งนะบ้านนี้เขาจะต้องดึงมาทางนี้ใช่ไหมดึงมาทางนี้ตัวหนึ่ง ดึงมาทางนี้ตัวหนึ่งตัวนู้นตัวฝั่งนี้มาอยู่ฝั่งนี้ตัวหนึ่งโอเค ประมาณนี้แหละเหมือนเดิม เหมือนเดิมดึงหลังสองสตันเข้าสวยจัดโอ้โหสวยจริงเกมเนี้ย หมึกเปิดดิ หมึกได้เปิดแน่นอนรอบเนี้ย โอเคอย่างน้อยหมึกได้เปิดแล้วหนึ่ง ฉี่ได้ตัน เกมนี้ ยังไงอะเฮ้ยมาไม่ล้มไอ้เหี้ยบ้ามาล้มอยู่แล้วทุกคนโอเค โหเหี้ยถ้ามาไม่ล้มนะผมผมร้องเลยมาไม่ล้มผมร้องเลยตาเนี้ยจริงๆ โหเหี้ยมาไม่ร้อง <laughs> มาไม่ล้มผมร้องจริงมา เจอบ้านอีลิเมนต์เจอกันหน่อยเกมนี้ เรียกผมว่าซูมาอี้เกมเนี้ย เข้าใจป่ะทุกคนเรียกผมว่าซูมาอี้เว้ย ไหนวะบ้านนี้เล่นไงวะโอ้โหบ้านนี้ อีสี่ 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 อีเลยอะจริงๆเจอบ้านเนี้ยง่ายยิ่งกว่าปอกกล้วยเลย เราจะเอาเทนโบกไปหาเทลนะและเรื่องทุกอย่างมันจะจบลงแบบ happy ending เว้ยตาเนี้ย เข้าใจป่ะทุกคนเราจะ เราจะเอาเทนไปหาเทลพอเทลพอเทลแม่ง stun เทนเทนแม่งสาดสองทีก็หายแล้วเกมเนี้ย ผมว่าตานี้เราไม่น่าพลาดนะหายอนสามดาวหาฉีสองดาวได้เรื่องเงียบเลยเกมนี้ อืม โอเคสวยงาม หวังว่าเขาจะไม่มีสองโบเคนนะถ้าเขามีสองโบเคนผมอาจจะแย่นะครับ อืม โอ้โหสองโบเคน จริงเหรอเนี่ย ได้ยอนสามดาว โอ้ fuck เขามีม้าสองว่ะทุกคน แบบนี้ไม่ค่อย work เลย ผมว่าแบบนี้ไม่ค่อย work เลยครับ จริงๆ โบเคนดึงหลังเหรอ ไม่ได้ดึงหลัง ไม่ได้ดึงหลังแต่แม่งโหดจังวะแต่แม่งโหดจังวะเกมเนี้ยหืมหืมเก่งเหรอเรียบร้อยครับ จี จี ครับทุกคน เป็นไงหมาสองดาวเจอเจอยอนเซตเทพเข้าไปจบไหมครับชนะต่อเนื่องแปดครั้งแล้วปิดเกมนะ เป็นไงทุกคน การเอาตัวรอดโดยการเล่นยอนของแท้ไหมล่ะครับนี่ขนาดผมไม่ผมไม่ได้ขึ้นเก้านะ ทุกคนลองคิดดูผมเล่นแค่เวลแปดนะทุกคนลองดูในห้องขึ้นเก้ากันทุกคนนะ เนี่ยดูได้เลยนะครับมีคนขึ้นเก้ากันเกือบทั้งห้องมีผมคาสโนวาสองคนไม่ได้ขึ้นนะครับผมได้หนึ่ง เป็นไงเลือกให้ถูกจังหวะให้ที่ใช่แล้วคุณจะกลับมาได้เว้ยเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ